เพื่อนๆครับห้องจำหน่ายตั๋ว ของสถานีรถไฟเก่าของเมืองหนองคายเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ มีการดีไซน์ใหม่นะครับเพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเกี่ยวกับรถไฟไทยเลยทีเดียวนะครับก็จะมีตัวอย่างของตั๋วสมัยก่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสีสันแบบนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น กรุงเทพชั้นสามนะครับหัวตะเข้มักกะสันราคาพิเศษยี่สิบสามบาทอันนี้เป็นราคาสมัยก่อนนะครับรวมไปถึง ระเบียบในการใช้รถไฟก็จะมี การเอามาเพื่อให้เป็นความรู้ด้วยนะครับติดอยู่บริเวณนี้และที่สำคัญด้านบนเนี่ยก็จะมีท่านผู้บัญชาการกรมรถไฟหลวงนะครับก็มีรูปของท่านอยู่ข้างบนด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับเป็นความรู้ทางประวัติศาสตร์อีกเยอะแยะมากมายข้างในนี้ครับ ในห้องนี้นะครับที่อยู่ติดกับ ช่องจำหน่ายตั๋วรถไฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องทำงานแล้วก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลยมีทั้งภาพสเก็ตที่เป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟหนองคายนะครับแล้วก็มีหนังสือที่เป็นประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายทั้งในเรื่องของรถไฟแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเมืองหนองคายนี่ครับที่เห็นอยู่ในตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือเรื่องเล่าประวัติศาสตร์จังหวัดหนองคายก็จะมีภาพเหตุการณ์สำคัญสำคัญในอดีตครับของเมืองหนองคายว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่สมัยก่อนเลยทีเดียวนะครับจนถึงสมัยปัจจุบันแล้วฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์รถไฟโลกนะครับซึ่ง ประวัติศาสตร์รถไฟในต่างประเทศเนี่ยก็มีอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมีหนังสือให้ได้ค้นคว้ากันเยอะแยะมากมายที่นี่ครับ ผมว่าที่นี่มันเจ๋งมากนะครับถ้าคุณได้มาแล้วก็ได้มาศึกษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยปู่ย่าตายายของเราว่าเมื่อก่อนเขาใช้รถไฟกันยังไงนะครับเขาเดินทางกันยังไงที่นี่มีรูปภาพมีหลักฐานมีเรื่องราวที่เก็บเอาไว้ เยอะมากนะครับเป็นคลังข้อมูลที่เราจะได้ศึกษาว่าประวัติศาสตร์รถไฟไทยแล้วก็ประวัติศาสตร์เมืองหนองคายเนี่ยมีอะไรให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันบ้างนะครับแล้วด้านหลังก็มีพื้นที่ที่มีความอเนกประสงค์มากขึ้นสามารถจะจัดอีเวนต์ต่างๆได้เลยนะครับในบริเวณนี้ในอนาคตเราก็อาจจะเห็นว่ามีพิพิธภัณฑ์เพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็น่าสนุกมากขึ้นกับสีสันที่สามารถจะแต่งแต้มได้อีกมากมายในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนู้นนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ามีสถานที่ที่ให้เราได้ชิมกาแฟอร่อยๆด้วยนะครับกับสถานีรถไฟเก่าเมืองหนองคายแห่งนี้นะครับ อย่าลืมครับถ้าเดินทางมาที่นี่ก็ต้องมาศึกษาเรื่องราวที่เคยเป็นไปในอดีต วันนี้ไปก่อนนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันสวัสดีครับ